สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชีนะคะ
โกดา
ไปการเมืองบ่
เก็บผมฝากให้สามมุนเด้อ
โอ้สามุนก็อยู่ทางนาหันเด
เหรอ
อืมสามุนก็อยู่หนานั่น
โอ้ บ่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั่นบ่
เออเฮ็ดงานอยู่หัน
เห็นแล้วก็เอ๊ะเอ๊ะ
จะเอาไปเฮือละ
เออ
มาได้เลยนะ
คือข้อนี้ได้มาสิดา
อืม
มาสิดามา
เพิ่น
เพิ่นเห็น
ให้กิน
ดีใจเพิ่น
เพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นหนู
สายล่ะ
เห็นอันนี้นะเอ๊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 ะแล้วเพิ่
เออ
เออ
นหัวแล้วเพิ่นก็แล่นเข้ามาลุก
สายล่ะ
อืม
ผู้ใดขาดโรงเรียน
ออกมาแม่ออกมาแม่ออกมาแม่
ฮะ สายเกิบนั่น
หนูเอาเพนเหลือมาเฮอนี่
มาเบิ่งดูนี่
หนูเอาเพนเหลือมาเฮอมิ่นนี่
นี่นี่หนูเอาอะไรมาให้
จักสุกบ่สุกปิด
เอาอะไรมาให้
ใส่
ปิดจนเบิดต้นล่ะ
บา
อืม
ไปดูไป
ใส่เกิบสวยนั่น
มันสุกอยู่ติ
เออ กินได้แล้วซ้ำเนี่ย
เอาหวานดีแต่เด้อกัดกินโลดล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว
ไปไปดู
เอ
อ้า
อเอาแน่เวทแน่
ว
ลุกดีๆลุกดีๆน่ะบางหินน่ะมันเจ็บลุกดีๆนะ
เอาอัน
ไปใส่รองเท้าก่อนเลย
เอาโทรศัพท์มาแม่นุ
อุ้มหน่อยบ่
ใส่รองเท้าก่อน
ถ่ายคลิปหน่อยนะ ไหนรองเท้า
ว่าว่า
โทรศัพท์ถ่ายคลิป
ซื้อมาเช้ากับลุงเสือนั่น
ว่าว่าอัน
อืม
ฮะ
นอนแล้วบ่นอนจะเถื่อ
มันไม่นอนเลิกค่ะมันไปโรงเรียนนี่นะ
ค่ำแล้ว บ่นอนแล้วค่ำแล้ว
พาไปโรงเรียนมันไม่นอนเลย
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็เอานุไปหรอกนั่น
น้านุไปแล้ว
ให้ปอไปไหม
น่าน่ะจะมีลายอยู่
น้านุไป
ไป
หัน
แล้ว
ต้องไปบอกสิ
มาเลย
น้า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 นุไปแล้ว
ไป
<laughs>
ไม่ต้องไปนี่
ใส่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 รองเท้าใส่รองเท้า
เอาไม่ต้องไปวาซาน ไหนรองเท้า
ใส่รองเท้าเร็ว
ไปใส่เกิบเลย
โอ้ยตีนยังเป็นบาดอยู่
มันเปื้อนนะเห็นไหมน่ะ
มิม
อืม
มันสกปรกแล้วไปใส่รองเท้าแล้ว
กาสันนุบายไปนำเลยสิเกิดพอใส่น่ะ
ใส่รองเท้าก่อน
เออหวานเพิงประดะภาษา
คือทอดหลายบ่
เออมันยานอันมันบะ
เอาไปโรงเรียน
อ่ะ
เสื้อน่ะน้ำอันนั้นเยเสื้อมัน
ใส่รองเท้าก่อน
ไหนรองเท้า
อืม
เอาใส่เกิบก่อนนะ
สวยซื้อมาเช้านี่นะ ฮะ
<laughs>
แขนเสือคือเปียกขางนึงนะลูก เรียกมาแล้วน้ำหวาน
เอาลงดีๆเอาลงดี
มันอยู่กับเมะ
เป็นเป็นนี่ยังล่ะ
ๆตีนเป็นยังไง
น้ำแดง
ตีนพองเสื้อเกิบ
เป็นอะไร
โอ้
เสื้อเกิบไปโรงเรียน
กินรับ
เกือบกัดบ่
เกิบกัด
เกือบโรงเรียนกัดบ่
บ่กัดเกิบเกิบบ่มันบ่เอาบ่กัดเกิบก้อนเลย
เกิดบ่มีแขวมันคือกัดคนเป็นวะ
เกือบกัด
<laughs>
เขาต้องกัดก่อนค่อยใส่
ฮะ
อืม
เกิดไม่มีแขวมันคือกัดคนล่ะ
อืมเป็นละไงหลังน่ะ
กินอยู่บ่อันนี้โอ้มากินหมากสีดาหน่อยนี่เร็วๆเร็วๆ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ทำดีๆทำดีๆ
ภาษาได้หยังมานอน
เลือดไหลอ่ะ
หมากสีดาหน่อยหวานเนี่ยมาเร็ว
มินน้อยเมื่อเจอบ่าวนุ
เร็วเร็วเร็ว
เคยอยู่น้ำเด้
อื
บอกว่าให้เขาเอา
ม
เฮ็ดอีหยัง
ซะ
เองบอก
ได้ยินบอก
<laughs>
ภาษา
ภาษา
หืมมีแต่ห้อง
คอยบอกว่าให้เขาเอาหนูซะเอานุซะไม่
<laughs> ใส่ดีๆแล้ว
ภาษาปลูกเอาบ่มาซิดานั่นน่ะ
ใส่ดีๆแล้ว ใส่ดีๆก่อน
เออขางเงิน
ได้ห่ออยู่บ่
เจ็บอะไร
มาซิมมาซิมหออยู่
ไหน
ฮอแล้วมันยังเป็นยังไงไม่ฮอไป
เอาเอาเอาถุงมาหรือเอา
ไหน
คำบ่หอมันเน่ากินบ่ได้
นั่นแหละเอาถุงมาหรือเอากระดาษ
ไหน
ถุง
เจ็บ
ถุงห่อก็ได้เนาะ
ไม่
เอากระทุงนั่นละ
อืม
บ่ย่านว่าเอา
บ่มีเงินซื้อกระดาษ
ย่านว่าเอากระดาษ
กินได้เลยค่ะอ้า <laughs> คือเอารุ่นจิวแท้
วันไม่ดี
พอจะได้อันซุก
เหมือน
ดูอะไร
หวานเจี๊ยบ
ดูอะไร
เออพอดีเลยนิ่มๆ
ดูอะไร
เออเขาก็หาอันนั้น
ดูเลย
เอาลูกจิ๋วให้
อืมกินบ่
กินมากินมา
กินกินบ่
หาผู้น้อยเอาน้อยใหญ่กว่าหมู่เนาะ
โอ้
โอ้โห
โอ
คนหน่อยเอาหน่อยใหญ่
้
<laughs>
สวัสดี
โอ้
นี่เลยกินได้บ่
คนเล็กคือเอาลูกใหญ่
เอา
เนาะ
แท้
ลูกโตเลยเอาลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้
มาแล้วแอดมินก็วิ่งไป
โห
เพิ่น
นะคะ
ยิ้มเล
ยิ้มแบบ
ย
ยิ้มแบบเขินว่า
คือทอดหลายเออยังเขินอยู่ใดบ่ได้เห็นซุ
ขึ้นห้อย
ๆเอ้าภาษาได้เฮ็ดมา
มือเด้
เอาแล้วนะ
ให้ป้าคำใสบอกว่า
ไม่ทำไม่
เฮ็ดมาให้
เดี๋ยวเขา
ทำเจ็บ
สามมน
ก็จะเอานุไปไม่แซ่บภาษาฮอดบ่ขม
เจ็บเลย
ฮะ
แกงใส่น้ำมันนั่นฮอดบ่ขมแซ
กินอะไร
บ่ข่ม
บแซ่บ
อะไร
คนละตักกินแต่เฮ็ดนั่นล่ะ
เย็น
แกงใส่หน่อไม้บ่ขม
เย็นเลย
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่พุ่นติเอา
เพิ่นบ่เอาอีหยังแล้วเพิ่น
เอาไปให้เขากินได้
เพิ่นสิเอาหนู
หืม
มีจะล้างน้ำ
โอ้ยล้างแล้ว
อ่าอ่าไปล้างเลย
ล้างมาให้แล้ว
เอาใส่รองเท้าดี
อืม
ใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้า
หวานอีหลี
ทางน้ำก็มีใหญ่
อืมไปไป
เอ
อืม
ล้างเลย
าล้างน้ำก่อนว่าซั่นนะ
ถือดีๆนะผ่า
ไปไปล้าง
นี่ไม่ใหญ่
อืมเอาลูก
โอ้
เดี๋ยวนุจะไม่มาหา
ใหญ่เลย
เอาลูกใหญ่เลย
เด้อ
เอาไปเอาไปสู้แม่แม่แม่ใส่กินนะเร็ว
กินเบิดบ่นั่น
บ่เพิ่นสิไปน้ำนุเพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นเลยติ
เออเดี๋ยวนุก็
อืมงานยัง
มีคนเอาไปแล้วอ่ะ ไม่เอาเพิ่นว่าไม่ให้เอาไปเพิ่นก็แบบ วิ่งตามเลย
ยายผู้ใดขาดโรงเรียน
อืม
ใครขายโรงเรียนยกมือขึ้น
ฮะ ฮะใครขาดโรงเรียนยกมือขึ้น
ใครขาดโรงเรียนยกมือขึ้น ใครขาดโรงเรียนยกมือขึ้น
ไหนเห็นซื้อรองเท้าสวยมาเช้ากับลุงเสือน่ะ
โมยกแล้ว
อืม
หืม
ต้องยก ไม่ได้ไปน่ะต้องยก
ไม่ได้เห็นเห็ดไหมน่ะขึ้นอ่ะ
แอดมินน้อยขาดโรงเรียน
ได้ไง เดินมาดิ
เช็ดอะไร
นี่บ่ ดอกนึง
ขาดโรงเรียนแล้ว ลุงเสือพาไปเที่ยวตลาดแล้ว
เฮ็ดอีหยัง
ค่อยๆออกเดี๋ยว
บอก
อืม
ป้าแตนไปหาเก็บเห็ดเก็บละโงกอยู่หั่นแหละเนาะ
ขึ้นหลังคาแล้วบ่
เออเขาอันนั้นแหละ เขาก็ออกแหละ
เพิ่มน้ำไม่ใหญ่
อืมยังไม่ใหญ่ไปไปปาดไปไปเอามีดปาดเอาไป
บ่แล้วพูนพูนน่ะเพิ่นแหนเอา
แห้นเอาเลยบ่
ย่างไปเบิ่งมันก่อนไปน้ำอยู่บ่ ไปด้วยไหม นี่อยู่นี่บ่
ไปด้วยบ่
ไปหาถ่ายคลิปพุ่นล่ะ
ไปหรือเปล่า
ไปมันแดดร้อน
อยู่นี่นะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะหนูมาหา
อืมให้หนูไปทำงานไปช่วยลุงก่อน
ให้หนูไปทำงานก่อนนะคะโอเคไหม
อืมให้หนูไปทำงานช่วยลุงก่อนปะ
เอาเสื้อทำไมเปียกแบบนั้นน่ะ
โอ้ โอเค คือรู้เรื่องแต่ว่า
นอนอยู่กับแม่กินอะไรกินน้ำบอกแม่เอ้ย
ปะปันปันเมะกันใจกินแล้ว อามีด
โอ้ย
อามีดเชาะเอา
อยู่กับเมฆคำใสแล้วทั้งวันเลยนะ ไม่นอนเลยนะโอ
นอนกับบ่นอนติ
้
อืม
ย
นอนก็ไม่นอน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามีดมาให้
กินก็ไม่กิน
ลูกเล็กๆพอดีกัดกินเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันเลยลูกเล็ก
หนูได้
เออสวยอยู่เหรอ
เมื่อวานภาษาไปเก็บมาเลยอันเดียวกันนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันไหน
พอดีกินเลย
มีดอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวหามีดก่อนเด้
อ้าวนุพลักษ์นี้มินหน่อยไปใส่เนาะบ้านนี้เนาะนุกลับแล้วมั้งนุกลับแล้วมั้ง หายไปดำนักเรียนค่ะ
สองคนนี้ไปอะไรมา นึกว่ารถ เอฟ ซี ที่ไหนแล้วเสือพาไป
บ่ เสือนี่พาไปทั้งวันเนาะ
อืม เสือพาไป
เออ เมื่อเช้าก็พาไปบ่
เสือพาไป
ขา อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เอาขอบคุณก่อน
อ่ะ แม่นถ้าศาลาเจ้าอย่าไปให้พุ่นก็ได้สามุนอยู่หั่น สามุนเอ็ดไซเขามาเฮ็ดอันนั้นน้ำลุง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ
อะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือกระเป๋า Channel นะคะ
เห็ดอะไรอีก ป้าภาษาเอาเห็ดมาไปเอาเห็ดมาอีก
โอ้ ยเห็ดปวกบาดทีนี้ ขาโอกโลกเลย
เห็ดปวก โอ
โอ้ยแม่คำใสพนังเป่าซื่อๆอืม
้ โอ้
เจอดงเห็ดพี่น้อง
เห็ดปวกใช่ไหม
ไม่ใช่
เห็ดบ้านค่ำบ้านแรงแม่นแล้ววะ
นี่อู้
โอ้
อู้โอ้
ตายล้มสวล้มแล้ว
ตันตึงเลย
เห็ดเห็ดบ้านค่ำบ้านแรงบ่เห็ดเพิ่นหรือวะอันนี้นะเห็ดเพิ่นหรือวะ
กินได้อยู่บ่ มันกินได้บ่แม่น
กินไม่ได้ฮะแต่ว่าเขานำผู้ของคนเขาก็กินเห็ดเพิ่นหรือวะเขาเอิ้นว่าเห็ดเพิ่นหรือวะ
บ่ จากเห็ดขี้ควายบ่
ไม่ใช
ไม่แม่นไม่แม่นเห็ดเพิ่นหรือวะ
่เห็ดบานค่ำ
เออเห็ดเห็ดบ้านคำบ่
เออมีเห็ดบาด
เออ เห็ดบานค่ำอันนี้นะ
อืมหากินได้อยู่หาย่านเบื่อเนี่ยกิน
เนาะ
กินได้อันนี้นะ
บ่เคยกินเดี๋ยวไปหากินก่อน
มันหลังแต่
ท้องมันจะเป็นสีนี้นะคะ เนี่ย
สีขาว
เห็ดบ้านคำอัน
อร่อยอันนี้
โอ้ ดอกกำลังสวยเลย
อืม
อืมเออไม่เอาไม่เอาลูกไม่จับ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 ลูกเบอร์เมาเมาเมา
ไม่ต้องทำมัน ถ้าถ้าเห็ดดอกหญ้ามันจะไม่ใหญ่เท่านี้
อืม
อันนี้เห็ดบานค่ำโอ้เจอแล้วเจอแล้วเยอะเยอะโอ้โหเยอะเลยนู่น
เออเออเห็ดบ้าน อ่าอ่าอ่าเจอแล้วโอ้ ดูยาชี
เอาแกง
ยาชีเจอแล้ว
แกงน่ะมันอันนั้นได้
แมนยูค่อยเห็น
เอาไว้ให้มันอันเยอะกว่านี้ก่อนให้มันยุบลงแล้วมันเกิดอ่า
อืม
อ่าข้างหน้าจะเอาไปแกงเลย เห็ดบานค่ำเออเห็ดบานค่ำอันนี้
ฝากคลิปนี้ กินได้อยู่เห็ดบ้านค้ำค่ะไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยนิยมกินกระดอก
นี่ไงนี่ก็มี
กิน อันนี้อร่อย
บ่
เออแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่
ค่อยเห็นป้าลบกินแต่ใหม่นั้นเรากินแล้วเรา
ถ้ามันเยอะก็จะไปแกง ถ้ามันเป็นสีอ่าม่วงไม่ต้องกิน โอ้เห็ดบานค่ำ
ถ้าเป็นสีขาวกินได้
กินได้ เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะฝากเอฟซีทุกท่านนะคะ
อืมให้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 มันอยู่ตรงนี้
ดูคลิป ให้สวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สวนะคะ
เห็ดบานค่ำบานเช้า
มีนะแม่ตรงนั้น
เห็ด
เออ แต่มันแบบว่ามัน
สวัสดีค่ะ
มันล้มลง